สวัสดีครับพบกับช่องทรัพย์สวยราคา NG Property อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพานำเสนอที่ดินแปลงสวยนะครับ ในซอยนี้นะครับ2แปลงนะครับ แปลงละ1ไร่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราให้ชม บริเวณด้านนอกก่อนนะครับ ทางเข้าซอย รายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกครับ ตรงนี้ไทยวัสดุนะครับ กำลังสร้างเลยครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ มีคลังโกดังคลังสินค้ามากมายนะครับ ไปถนนสุขุมวิทได้นะครับ ที่เห็นนะครับ ป้ายทางนี้นะครับ ถนนสุขุมวิทนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนทางนี้นะครับ ป้ายที่เห็นนะครับ เทพารักษ์บางพลีนะครับ
ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ออกถนนเทพารักษ์
สามารถทะลุเดินทางออกได้หลายช่องทางนะครับ จากปากทางทางนี้นะครับ ที่เป็นถนนคลองส่งน้ำนี่นะครับ เข้าไปตัวที่เนี่ยครับ
ประมาณ 500-700 เมตรเท่านั้นนะครับ ซ้ายมือ เดี๋ยวเราไปชมตัวที่ด้านในกันครับ
ถึงแล้วนะครับ ที่ดินแปลงสวยของเรานะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ตัวที่ดินนะครับ ไล่ไปจนถึงหน้าป้ายนู้นนะครับ ที่มีป้ายอยู่นะครับ นี่คือหน้ากว้าง 80 เมตรนะครับจำนวน 2 ไร่นะครับ แบ่งขายนะครับ แปลงละ 1 ไร่นะครับ ส่วนความลึกนะครับ 40 เมตรนะครับ สุดขอบรั้วนู้นนะครับ หน้ากว้างของถนนนี่นะครับ ประมาณ 8 เมตรนะครับ ถนนอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางอบต.กำลังไล่ทำถนนมาทีละซอยอยู่นะครับ ส่วนทางนี้ที่เห็นนะครับ สามารถเข้าออกได้เช่นกันนะครับ ออกซอยบางปลา 28 นะครับ ซึ่งสามารถทะลุอีกถนนหนึ่งได้นะครับ เป็นถนนเทพารักษ์นะครับ ซึ่งที่ตรงนี้นะครับสามารถทำเป็นคลังสินค้าได้นะครับ เพราะว่าด้านข้างเราเนี่ยเป็นคลังสินค้าของ Lazada นะครับ แล้วก็สามารถทำเป็นอพาร์ตเมนต์ได้นะครับ ปลูกบ้านที่อยู่อาศัยได้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อหาเราได้เลยนะครับ ท้ายคลิปนะครับ เราจะลงที่อยู่การติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ